เอาแล้วขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยเลยนะ อยู่กับผมเควินดูเบอร์นั่นเองนะฮะแล้ววันนี้เรามาอยู่ในช่วงโปรโมทเซิร์ฟ EP 2 นั่นเองนะเซิร์ฟที่เราจะโปรโมทนั่นก็คือ Tree Night นั่นเองนะฮะ Tree Night Network เป็นเซิร์ฟของคนไทยอีกแล้วเช่นเคยนะฮะแล้ววันนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟที่ ถือว่า คนดังเอ้ยไม่ใช่คนดังนี่ <laughs> ถือว่าเป็นเซิร์ฟที่ดังนะฮะก็คือคนออนไลน์ตอนนี้นะ ขนาดผมอัดประมาณน่าจะ3 ทุ่มนะฮะ ตอนนี้มีคนออนไลน์อยู่ทั้งหมด 175 คนนั่นเองนะ แล้วก็คนเล่น Survival 121 คนเนาะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันดีกว่านะว่าเซิร์ฟนี้เขามีอะไรดีนะ หรือมีอะไรที่เด็ดนะฮะที่คนเขาถึงชอบผมกดผิดนะฮะแป๊บนึง <laughs> โอเคโอ้ก็ดูจากหน้าล็อบบี้ฮะก็คือเราก็เข้าล็อกอินเราก็เข้าประตูอะไรที่เขาให้เข้าตามปกติเลยเนาะแล้วก็เข้ามาสู่หน้านี้นะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นข้อความอักษรลอยเนาะตามปกตินะฮะโอ้โหตรงนี้ก็ถือว่าตกแต่ง เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเข้าไปแล้วมันหายนะฮะ <laughs> โอเคมันก็จะวับวับอะไรหน่อยๆนะครับคล้ายๆเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเอฟเฟกต์ Enderman อะไรประมาณนี้นั่นเองนะฮะก็ โหถือว่าตกแต่งเซิร์ฟได้สวยงามฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบ คุณผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงเหมือนเป็นเสียงเพลงใช่ไหมล่ะตอนนี้ผมเปิดเสียงได้ไหมครับผมเปิด <laughs> เสียงใน Minecraft อยู่นั่นเองนะฮะก็จะ มีเสียงใน Minecraft เข้ามานั่นเองนะฮะ โอ้ก็ค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวฮะเอฟเฟกต์นี้ไม่ธรรมดานะฮะมาเดี๋ยวเราไปดูมินิเกมที่เขามีกันดีกว่านะฮะก็สังเกตด้านขวามือฮะจะเป็น บอกโปรไฟล์ของเรานะฮะแล้วก็บอกว่าคนเล่นเซิร์ฟไหนเท่าไหร่บ้างนั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวเรากดเข็มทิศไปดูก็ได้แหละเนาะ ก็จะมีหลักๆของเขาก็คือจะดังที่ Survival นั่นเองนะฮะ Survival คนเล่นทั้งหมด 123 คน 1.8.1 ถึง 1.15.2 นั่นเองนะฮะสุดยอดความมันในการเล่นแนวนี้นะ สร้างบ้านทำ quest ตีบอส PVP นั่นเองนะ แล้วก็ Survival มี MMO ด้วยนะคุณผู้ชม แต่ต้องใช้เวอร์ชัน1.12.2 เข้านะฮะเป็นต้นไปเนาะ แล้วก็ Acid Island นะฮะก็จะ 1.8 ถึง 1.15.2 นะ คนเล่นก็ประมาณเนี้ยแหละฮะ แล้วก็ Skyblock กับ Acid Island ก็คนเล่นก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะ ดึกแล้วนะฮะ คนเล่นก็อาจจะน้อยกว่าตอนช่วงเช้าๆเนาะหรือช่วงบ่ายๆนั่นเองนะ อันนี้ก็ Creative ก็มีคนเล่นอยู่เนาะ แล้วก็ Coming Soon ฮะก็รออัปเดตนะฮะ แล้วก็ MyC น่าจะอยู่ในช่วง Beta Test นะ หรือไม่ก็เขายังไม่เปิดนั่นเอง ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ Survival กันดีกว่าฮะ เป็นเซิร์ฟเวอร์หลักของเขานั่นเองนะฮะConnecting ทำการเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ให้เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู spawn กันดีกว่าพิมพ์ทับ spawn นะฮะ spawn เขาก็จะ โอ้ ออกแบบแบบค่อนข้างจะสวยนะผมว่าตัวอักษรก็การเลือกใช้ฟอนต์อะไรถือว่าเป็นเซิร์ฟที่ค่อนข้างที่จะ ดีนะฮะ คือเป็นดูแบบมืออาชีพนะ ดูคนเล่นดิคุณผู้ชม โอ้โห คนเล่นขนาดนี้แล้วรู้สึกว่าเซิร์ฟเขาจะไม่ lag เลยนะเนี่ยผม เดินลื่นปื๊ดเลยนะ ถือว่าแบบค่อนข้างที่จะดีเนาะ เล่นกิจกรรมเชิญเข้าประตู พอเรามามีกิจกรรมพอดีนะฮะ รู้สึกว่าเขาจะมีกิจกรรมเนี่ย อ๋อเขามีอีเวนท์ทุกวันเวลา2 ทุ่มนั่นเองนะฮะ ก็โอ้โห เป็นเซิร์ฟที่แบบจัดกิจกรรมทุกวันเลยนั่นเองนะฮะ ก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้เนาะ อันนี้ก็เป็น nickname ฮะในส่วนของฉายานะฮะ สุดเท่ น่ารักอะไรประมาณนี้นั่นเอง ก็จะมีทั้งฟรีแล้วก็เสียเงินนั่นเองนะฮะ ซึ่งเงินเราก็รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้จะหาเงินค่อนข้างง่ายฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อๆไปก็แล้วกันเนาะว่ามันจะหาง่ายจริงหรือเปล่านะฮะ จากที่ผมอ่าน ที่เขาโปรโมทมานะ ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะมี ผมขอเลือกเป็นสาย ฟรีเอาเป็น สายฟาร์มก็แล้วกันนะฮะ เอาเป็นแบบดูกลางๆสุดเนาะ แล้วตรงนี้ก็เป็นเลือกเพศฮะของตัวเองคลิกขวาเลยครับ ถือว่าเซิร์ฟไม่ lag นะใช้ได้นะฮะ มีบอกด้วยนะวิธีดูเพศคือกด Tab เพื่อดูนั่นเองนะฮะ ข้อมูลเพิ่มเติมเมื่อกดแล้วจะทำการบอกเพศของตัวเองนะ โอเค เมื่อเลือกเสร็จแล้วเพศจะอยู่บนหัวของคุณนะ เพื่อนๆสามารถมองเห็นได้ อธิบายชัดเจนนะฮะ ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนั่นเองนะฮะ เราก็เลือกเพศชายไปฮะ เสร็จแล้วมีเป็น broadcast ด้วยนะฮะว่าพิมพ์ทับอีเวนต์เพื่อเริ่มกิจกรรมนะอันนี้แอดมินน่าจะเป็นคนทำนั่นเองนะฮะ โอเคเราจะไม่เล่นกิจกรรมเนาะเดี๋ยวเราขอเดินสำรวจ spawn กันดีกว่านะฮะเรามากันช่วงตอนเขากิจกรรมพอดีนะฮะแล้วก็มีระบบ trade ฮะก็จะเป็นทับ trade ชื่อกับผู้เล่นได้เลยเนาะแล้วก็ดูคำสั่งรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทับ trade help นะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็น disposal รู้สึกจะเป็นถังขยะนั่นเองนะฮะโอเค ก็มาทิ้งถังขยะกันได้เลยเนาะ มาทิ้งถังขยะ <laughs> ฟังดูแปลกๆนะเอาขยะมาทิ้งถังขยะกันได้นะฮะโอเคอันนี้ของมันต้องมีคืออะไรฮะโอ้โห มี warp เซิร์ฟเวอร์ด้วยนะฮะเหมือนเพิ่งได้มาเมื่อกี้ป่ะ อ๋อ warp ไปได้ทุกที่นั่นเองนะฮะก็ถือว่าเจ๋งเลยเอาเฮ้ยมันทำไมมันเพิ่มจำนวนขึ้นเมื่อกี้เหมือน2อันแล้วอยู่ดีเฮ้ย4อัน <laughs> อ๋อพอคลิกขวาที่ตัว NPC มันได้เพิ่มใช่ป่ะอ๋อถือว่าอ๋อเป็นแบบนี้นี่เองนะฮะมันจะเป็นแบบ warp เมนูนั่นเองก็คือไม่ต้องไปที่อื่นเลยนะแค่คลิกขวาที่ item ก็จะโอ้โหดูเมนู warp เขาดิคุณผู้ชม เยอะมากนะฮะบอกเลยเซิร์ฟนี้คือเล่นได้ไม่มีเบื่อยาวๆแน่นอนแอดมินน่าจะอัปเดตตลอดแน่นอนนะฮะอันนี้ก็ New Build Box น่าจะ กดอะไรเอ่ย รู้สึกว่ากดไม่ได้นะรู้สึกว่าอันนี้เป็นของเวอร์ชันเก่าเนาะรู้สึกเหมือนผมจะไม่เคยเล่นเซิร์ฟนี้แล้วก็ นานแล้วแหละนะฮะแล้วก็ของในตัวก็ยังอยู่นั่นเองนะฮะแปลว่าเขารักษาของผู้เล่นดีนะจำไว้เลยนะฮะเราเคยมาเล่นเซิร์ฟไหนแล้วแล้วแบบผ่านไปนานมากแล้วเราเข้ามาเล่นเซิร์ฟนั้นนะฮะ แล้วของเก่าๆเรายังอยู่แปลว่าเซิร์ฟนั้นเขารักษาของผู้เล่นดีมากนะฮะเขาให้ความสำคัญกับการรักษาของผู้เล่นนั่นเองนะฮะถือว่าเป็นเซิร์ฟที่ควรเอาแบบอย่างนะฮะอันนี้ก็เป็นขนมปังเอามาแลก warp เมนูเซิร์ฟเวอร์แต่เรามี warp เซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วได้มาตั้ง7แผ่น <laughs> เดินมาเยอะมากนะฮะ อันนี้ก็เป็นกฎของทางเซิร์ฟเวอร์เนาะ ก็กฎคล้ายๆกับเซิร์ฟเวอร์ทั่วๆไปฮะ ก็ลองมาอ่านกันดูเนาะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ชนชั้นสูงนั่นเองนะครับ เป็นยังไงฮะ ดอกไม้ชนชั้นสูง อ๋อ โปรดรอติดตามนะ ก็คือยังไม่อัปเดตนั่นเอง หรือไม่ก็เฉพาะช่วงกิจกรรมนั่นเองนะฮะ random ฟรี อันนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่มของเนาะ รายชั่วโมง รายนาที รายวันอะไรประมาณนี้นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวก็มาเดินดูกันเนาะ ถือว่าเซิร์ฟนี้ค่อนข้างที่จะ โอ้โห มีอะไรหลากหลายมากฮะ อันนี้ก็เปลี่ยน skin ฮะ แต่เราใช้ skin นี้เท่อยู่แล้วนะฮะ เท่ไหม เออ เท่อยู่แล้วนะฮะ skin ตัวจริงต้องมีตัว K ข้างหลังนะฮะ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็จะมีคำสั่งผู้เล่นพื้นฐานนะฮะ อันนี้ก็ทับ TN เหรอ วาร์ปไปยังสถานที่ต่างๆของเซิร์ฟเวอร์ อ๋อ TN น่าจะย่อมาจากชื่อเซิร์ฟของเขานะฮะ ก็คือ T9 นั่นเองนะฮะ แล้วก็ทับ set home ทับ home ทับฟรีอ่ะ ทับฟรีมีรายการฟรีอะไรบ้างลองดูสินะฮะ โอ้โห เขาใจป้ำมากฮะ คือเขาแบบเซิร์ฟนี้เขาแจกชุดเกราะเพชรกับเครื่องมืออุปกรณ์เพชรทั้งตัวเลยฮะ ถือว่าแบบสุดยอดมากนะฮะ เราก็มีแล้วเราก็เอามาเพิ่มนะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราจะ EP นี้เราจะไปแบบตะลุยสร้างบ้านกันเล็กๆน้อยๆก็แล้วกันเนาะ ประมาณนี้นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราเอาของมาจำนวนสักนิดหนึ่งนะ เอากระจกมานะ เพื่อเอามาเผาเป็น เอ้ย เอากระจกมาที่ไหน เอาทรายเพื่อมาเผาเป็นกระจกนะฮะ เอาเขาก็มีแจกกระจกอยู่แล้วนี่ ผมจะเอาทรายมาทำไมนะฮะ เอากระจกไปสัก64อันนะฮะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็มีทับ buy ทับ sell เนาะ sell ต้องเป็นตัว S นะ ทับ sell เฉยๆได้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ ลองดูดิ ทับ sell เฉยๆก็ได้นี่นะ อ๋อ จะเป็นขายของ monster นั่นเองนะฮะ แต่ทับ sell S จะเป็นหมวดหมู่ เฮ้ย อ๋อ มันเป็นของ monster เหมือนกันนะ ทับ sell ก็จะเป็นของ monster อย่างเดียวนะฮะ ถ้าเราทับ buy ล่ะ ก็จะเป็นซื้อบล็อกอะไรต่างๆมากมาย มีเยอะแยะมากมายนะ ก็มาเลือกซื้อกันได้เนาะ ไอ้ก็ TPA อันนี้คำสั่งพื้นฐานเราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะ ใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์บ่อยๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ เราใส่ชุดเกราะกันดีกว่านะฮะ อันนี้ก็เป็นคำสั่ง protect เนาะ ระบบ protect ของเขาเป็นระบบ protection นะฮะ ก็คือเป็น PS เนาะ ก็จะประมาณนี้ฮะ ก็คำสั่งพื้นฐานที่ Server Survival ควรมีอยู่แล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อ๋อ เป็น quest นะฮะ quest สำหรับสายฟาร์ม monster นั่นเองนะฮะ โอ้โห เอามาแลกดาบสุดโหด โอ้โห ยอดเยี่ยมกระเทียมดองนะฮะ ถือว่าเซิร์ฟนี้เจ๋งมาก โอ้โห quest มีตลอดทางเลยคุณผู้ชม อันนี้ขนาดเรายังไม่ได้วาร์ปไป quest นะ เออ ถือว่าชวนเพื่อนมาเล่นกันได้ฮะ สนุก ยอมรับนะว่าสนุกนะเซิร์ฟนี้ เออ คนเล่น 117 คนนะ ขนาดแบบตอนนี้ผมอัดตอนดึกๆนะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็อันนี้ก็ซ่อมค่าคงทนราคา 3,000 นะฮะ ซ่อมไอเทมพิเศษราคา 1,000 นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็ต่างกันยังไงเอ่ย อันนี้ก็ไม่รู้ ต้องลองมาศึกษากันนะฮะ ต้องลองเล่นไปเรื่อยๆเนาะ ระบบเขามีเยอะแยะมากมายฮะ เดี๋ยวเรา มีระบบแต่งงานด้วยนะฮะ ก็คือเป็นระบบพื้นฐานของเซิร์ฟบางเซิร์ฟเนาะอันนี้ก็ทับ help นะเพื่อดูคำสั่งต่างๆนะได้นั่นเองนะฮะ อ่ะรู้สึกว่าระบบมันจะเยอะมาก เอาเป็นว่าคุณผู้ชมลองมาเล่นเซิร์ฟนี้แล้วลองมาดูกันเองนะฮะ ก็คือผมคงอาจจะอธิบายในคลิปเดียวไม่หมดหรอก คือแบบมันเยอะมากอ่ะ จะไล่อธิบายทีละ quest ทีละ quest มันเยอะมากจริงๆนะฮะ บอกเลยว่าเยอะมาก เดี๋ยวเราพิมพ์ทับ warp ดีกว่า เราไปสร้างบ้านกันดีกว่านะฮะ มีจุดแจกประจำชั่วโมงด้วย ตรงนี้คืออะไร อ๋อ ไอเทมฟรี อ๋อ นี่ฮะ จุดแจกประจำชั่วโมงก็ตรงนี้นะฮะ รับพืชฟรี โอ้โห ของจะเต็มตัวไหมเนี่ย แร่หลายแบบจำนวน 16 อันนะฮะ protect กันบ้าน เราได้ protect มาแล้ว โอ้โห protect เป็นแบบ note block นะคุณผู้ชม ถือว่าเป็นเซิร์ฟที่แบบแตกต่างจากเซิร์ฟอื่นมากนะฮะ ก็คือบางเซิร์ฟส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่จะเซิร์ฟใช้ ส่วนใหญ่เซิร์ฟ <laughs> ส่วนใหญ่จะ ใช้เป็นprotection stone ที่เป็นแบบฐานนั่นเองนะ ฐาน lapis diamond อะไรประมาณนี้ อันนี้คือพื้นฐานของ protection ของทุกๆเซิร์ฟเนาะ อันนี้ถือว่าเป็นเซิร์ฟที่แบบ เจ๋งมากนะฮะ อันนี้เราก็ได้รับเงินจำนวน 5,000 นะฮะ ด้านขวามือเราก็จะได้เพิ่มมาเป็น 15,000 นั่นเองนะ บัตร online quest เราได้บัตร online quest มานั่นเองนะฮะ โอเค โอ้ มีโซน enchant โอ้โห คุณผู้ชมต้องมาเดินดูแล้วแหละ บอกเลยทั้ง map ทั้ง คือการวางระบบอะไรเจ๋งมากนะฮะ คือเป็นเซิร์ฟที่ คนที่เล่น Survival ต้องมาเล่นอ่ะ คนที่ไปเล่น Survival เซิร์ฟอื่นไม่ว่าอะไรนะ มาเล่นเซิร์ฟนี้นะฮะ บอกเลยว่าคุณจะแปลกตามากนะ คือมันแบบระบบเยอะมาก แล้วก็มีกิจกรรมทุกวันเนาะ โอ้ มีบอกระบบสีอะไรต่างๆบ้าง ไป เราไปสร้างบ้านกันดีกว่านะฮะ โห เซิร์ฟของเยอะมาก เราไป warp โซนดินเรียบดีกว่านะฮะ สามารถทับไฟล์ได้ปะเมื่อกี้เหมือนเขาบอกว่าเราทับไฟล์ได้นะฮะ นี่ไง คุณสามารถบินได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราบินไปหาพื้นที่โล่งๆกันดีกว่านะฮะ เพื่อจะไม่ได้เป็นการเกะกะ พื้นที่แถวนี้ จนเกินไปนะฮะ อันนี้ก็ ต้องรอแบบโหลดนิดนึงด้วยนะ คุณผู้ชมก็อย่าใจร้อนนะฮะ บินไปแบบบางครั้งแบบยังไม่โหลดไง ก็รีบบินกันจังแล้วก็บอกว่า อ้าว bug หรือเปล่า เซิร์ฟ bug หรือเปล่า ไม่ใช่ฮะ แบบในเครื่องเรามันยังไม่โหลดด้วยแหละนะฮะ แล้วก็แบบเซิร์ฟเวอร์มันก็บางครั้งเซิร์ฟเวอร์ปรับให้แบบระยะการมองเห็นเป็น 5 เป็น 3 เป็น 4 เป็น 6 อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็จะ ระยะการมองเห็นไม่ได้ไกลนักนะฮะ มันก็เลยประมวลผลช้านิดนึงนะฮะ เพราะนั้นก็ต้องรอกันนิดนึงนั่นเองนะผม เดินที่ไหนล่ะ ผมจะบินไปสักไกลๆหน่อยนะฮะ ตรงนี้รู้สึกว่าคนจะสร้างบ้านกันเยอะแล้วแหละเนาะ ก็มาดูกันได้ฮะ บอกเลยว่าเซิร์ฟนี้ถือว่า สุดยอดฮะ โอเค เดี๋ยวเราขอบินไปสักครู่หนึ่งนะ เราจะเจอพื้นที่ที่เราเหมาะกับการสร้างบ้านหรือเปล่านะฮะ ตรงนี้ความจริงตรงนี้ก็สร้างได้แหละเนาะ แต่ขอบินไปอีกสักนิดนึงดีกว่านะฮะ อยากได้พื้นที่ ที่ไม่ใช่แบบเนี้ย มี biome อื่นไหมอ่ะ อยากได้ biome อื่นนะฮะ ก็ดีมากฮะ แต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เซิร์ฟ เดี๋ยวนี้ก็แจกทับไฟล์หมดแล้วแหละนะฮะ ก็ ถือว่าโอเคนะฮะ เราบินไปเรื่อยๆฮะ ผมว่าน่าจะไม่เจอ biome อื่นแล้วแหละแล้วเราจะตัดใจมาณจุด biome นี้กันดีกว่านะฮะ biome โอ้โห ตรงนี้พื้นที่คนนะฮะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราจะไม่ใกล้คนอื่นนะฮะ โอ้โห พอถึงดินแดนนี้คนก็สร้างกันเต็มเลยฮะ เดี๋ยวผมว่าผมควรบินต่ออีกนิดนึงดีกว่านะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมเมื่อกี้ผมแบบเคลื่อนที่แบบแปลกๆนะฮะ โอ้โห คนนี้เขาขยันมากฮะ คือแบบคนเล่นเซิร์ฟนี้เยอะนะ บอกเลยนะผมขอปิดเสียงแชทนิดนึงรู้สึกเสียงแชทมันจะน่ารำคาญนะแล้วก็เสียงเพลงด้วยนั่นเองขอ slow ไปนิดนึงนะฮะ โอเค มันจะดังไปเนาะ ประมาณนี้นะฮะสร้างดินแดนหิมะดีไหมเอ่ย ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละนะฮะ ไม่นึ่งมากแล้วนะฮะโอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการสร้างบ้านกันดีกว่า เราสามารถทับ Ender Chest ได้ไหมเอ่ย หรือทำได้เฉพาะยศนะฮะโอ้โห บางเซิร์ฟจะบอกว่าบางเซิร์ฟเนี่ย การเปิดหีบ Ender Chest ใช่ไหม จะต้องเฉพาะคนมียศนะฮะ แต่เซิร์ฟนี้ไม่ต้องฮะ ถือว่าแบบสุดยอดมากนะ ยอดเยี่ยมกระเทียมดองกันเลยทีเดียว ก็เก็บของกันเนาะ แล้วเราก็ทำการเอาไม้ออกมาฮะ โอเค เราจะมาสร้างบ้านเล็กๆ กระต๊อบเล็กๆ ของเราอยู่นั่นเองนะฮะ มา เราก็จะสร้างเป็นแบบแนวทรงสี่เหลี่ยมก็แล้วกันนะ ขี้เกียจนะฮะ <laughs> บ้านเราก็จะแนวแปลกๆหน่อยนะฮะผมนึกว่าอยู่ในโหมดสร้างสรรค์ผมก็จะทุบบล็อกครั้งเดียวนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้เราอยู่ในโหมดเอาชีวิตรอดนะ เราต้องใจเย็นๆไว้ โอเค แล้วเราก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ โอเค แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วตรงนี้ก็เป็น เอาเป็นอะไรเดี๋ยวทับ EC นะฮะ เพื่อเปิด <laughs> เพื่อเปิดหีบ Ender Chest นั่นเองนะฮะ แล้วเราก็ทำการเอาเขาเรียกว่าจะเอาอะไรเนี่ย อ๋อ โอเค ต่อไปก่อนดีกว่านะฮะ เพื่อความรวดเร็วนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค มานี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้เป็นหลุมนะฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยกลบด้วยพื้นไม้เนาะ โอเค ประมาณนี้นะฮะ เราวางโครงล่างนะของบ้านเราไว้ก่อน ประมาณนี้ แล้วก็สิ่งที่สำคัญฮะในการเล่นเซิร์ฟ Survival นะฮะ ที่เป็น Survival แบบมีโพลนะ แนะนำว่าให้วางโพลก่อนเลยนะฮะ เพื่อป้องกันการเกรียนนั่นเองนะ ทุกเซิร์ฟนะ แนะนำให้วางโพลก่อนนะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นโพลเป็นคูณ265หรือเปล่านะ 215บล็อกหรือเปล่า น่าจะใช่นะ โพลเขาอยู่ตรงไหนนะ อ๋อ เป็น note block นะ อ๋อ เป็น 20คูณ20คูณ20ฮะ ก็ถือว่าก็โอเคแหละนะแล้วผมขอวางปึ๊บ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 ประมาณนี้ไม่ต้องกะระยะฮะ วางไปเลยฮะ เราสร้างแค่บ้านชั่วคราวเฉยนะฮะ โอเค ตรงนี้ก็จะวางเป็นแบบ แบบนี้ก็แล้วกันนะฮะ เราก็จะสร้างบ้านแนวแบบเด็กน้อยนะฮะแบบคลาสสิกก็แล้วกันนะฮะ เนื่องจากเวลาเราไม่น่าจะพอนั่นเองนะที่จะมาตกแต่งบ้านนั่นเอง <laughs> โอเค มาเดี๋ยวเราจะ ค่อยๆวางไปฮะ แล้วก็เราอาจจะทำฟาร์ม กติกาการเล่นกิจกรรมก็มีบอกตลอดฮะ ก็คือแบบของทางเซิร์ฟเขาเนาะ เอ้ย เดี๋ยวตัวผมเดินเองได้ไง <laughs> เฮ้ย เมื่อกี้อยู่ดีตัวผมเดินเองงงเลยนะฮะ เป็นตั้งแต่เอาชีวิตรอดครั้งที่แล้วแล้วนะฮะ ก็ไม่รู้มันเป็นอะไร น่าจะเป็นที่เครื่องผมมั้ง หรือเป็นที่เวอร์ชันนะฮะ ไม่แน่ใจ อ๋อ แล้วก็เนี่ยฮะ เป็นแบบบล็อก item นะฮะ โอ้โห ก็จะเป็นชื่อบล็อก เป็นแบบจำนวนบล็อก item บอกด้วยแหละเนาะว่าของตกกี่ชิ้นอะไรประมาณนี้นะ ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะสำหรับเซิร์ฟนี้นะฮะ โอเค แล้วก็มีบอกตลอดฮะ ถ้าเกิดมีกิจกรรมนะ ถ้าเกิดวันนั้นมีกิจกรรมคือเขาน่าจะประกาศทั้งวันแหละนะฮะ <laughs> ว่าแบบว่าเล่นกิจกรรม top event อะไรประมาณนี้นะ น่าจะประกาศทั้งวันเลย โอเค หรือคนเล่นน้อยผมก็ไม่แน่ใจนะ ผม ยังไม่ได้ไปลองเล่นนะฮะ เดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวมาอัดคลิปแล้วก็มาพาคุณผู้ชมดูกันดีกว่านะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ โอเค นี่ก็เป็นสร้างบ้านแนวแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ คนธรรมดาสร้างนั่นเองนะ คนปกติก็จะสร้างประมาณนี้เนาะสำหรับคนที่เพิ่งเล่นไหมครับใหม่ๆนะฮะ หรือไม่บางคนก็อัจฉริยะแบบสร้างบ้าน แบบเจ๋งๆเลยนะฮะ ก็อันนั้นไม่ได้ว่ากันเนาะ อันนี้ผมก็ขอสร้างแบบนี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ <laughs> โอเค ก็เราบินได้แล้วก็ไม่บินนะฮะ ไม่เป็นไรหรอก โอเค แล้วก็วางบล็อกประมาณนี้ฮะ อ้าว วางผิดนะฮะ โอเค แล้วก็ต่อบล็อกยาวๆฮะ เอ้ย ยาวเกินไปนะฮะ เอาบินแล้วมันขุดไม่ทันใจนะฮะเนี่ยเขาก็บอกตลอดกติกาการเล่นกิจกรรมห้ามใส่ถือของอะไรต่างๆนะฮะ ก็ ถือว่าเป็นเซิร์ฟที่เข้มงวดในกฎระเบียบแหล้วเนาะ แต่ทุกเซิร์ฟก็ต้องเข้มงวดในกฎระเบียบฮะ เพื่อให้ ทุกคนอยู่ร่วมกันได้อย่าง ปกตินั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราทับ EC ดีกว่า มีกระจกนะฮะ เดี๋ยวเราทำโต๊ะ craft ไอ้นี้วางโต๊ะ craft ไปไหม <laughs> วางเป็นโต๊ะ craft ไปเลยก็แล้วกันเนาะ ไหนๆมันก็ใช้ไม่ได้แล้วนะฮะ คงไม่ว่ากัน เดี๋ยวขอ craft กระจกแบบแบนราบดีกว่าเพื่อไม่เปลืองนะฮะ แต่ความจริงมันก็เอามาได้ไม่จำกัดอะ แต่ก็ craft แบบนี้จะดูเป็นการดีกว่านั่นเองนะฮะ โอเค เนื่องจากเราขี้เกียจหยิบมาด้วยแหละเนาะ ก็ craft แบบนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ แต่ความจริงแบบ ปกตินะฮะ แบบที่ยังไม่แบนราบมันคือมันง่ายกว่านะ มันวางง่ายกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกฮะ ไหนๆเราก็ craft มาแล้วนะฮะ ตัดสินใจมาแล้วก็ต้องทำนะฮะ โอเค วางยาวๆไปฮะ โอเค เอ้ย เมื่อกี้ โอเค บ้านของเราก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วฮะ ก็เป็นบ้านหลังแรกของเรานะ ที่เล่นในเซิร์ฟเวอร์นี้นั่นเองนะฮะ เอาจริงผมเคยเข้ามาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วแหละ แต่นานมากแล้วนะฮะ แล้วก็น่าจะยังไม่พัฒนาเท่านี้นะ ตอนนี้ถือว่าพัฒนาแบบไปไกลมากฮะ เดี๋ยวบ้านเราเอาเป็นแบบโปร่งใสดีไหม แบบ บริสุทธิ์ใจนะ โปร่งใสมาก เดี๋ยวทับฟรีดีกว่า เอากระจกมาเยอะๆเลยฮะ โอเค แล้วเราก็เอาปูเป็น <laughs> หลังคาบ้านนั่นเองนะ โอเค ไม่รู้ต้องใช้กระจกกี่อันนะ น่าจะไม่พอแหละนะฮะ เดี๋ยวก็ปูไปฮะ โอเค เดี๋ยวเราเอาเพิ่มดีกว่านะครับทับฟรี แล้วก็เอากระจกมาเยอะๆเลยฮะ เอามาสักจำนวน 56 อัน โอเค น่าจะพอแล้วแหละ นะ โอเคสำหรับบ้านสำหรับอยู่สำหรับเรานั่นเองนะฮะ ซึ่งจะสำหรับเยอะไปไหนก็ไม่รู้นะ โอเค ก็วางไปฮะ โอ้โห วางแบบนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วนะ โห ผมเป็น โห เร็วไหมอ้าว กระจกหายไปหมดเลยนะฮะยังไม่พออีกเหรอ โห ใช้กระจกเปลืองมากเลยนะคุณผู้ชม ขนาดบ้านไม่ได้ใหญ่อะไรนะ เอาจริงๆ <laughs> เป็นบ้านแบบทรงกลางๆนะ โอเค ประมาณนี้นะฮะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราทำประตูนิดนึงเนาะ ก่อนจากลากันไปนะฮะ แล้วก็อาจจะมีมาเล่นเซิร์ฟนี้อีก ถือว่าเซิร์ฟนี้ผมยังเดินดูไม่หมดนะ อาจจะมีแบบ เป็น EP ต่อไปนั่นเองนะฮะ ที่มาเล่นเซิร์ฟนี้อีก ตรงนี้ก็วางเป็น แบบแนวๆนิดนึงนะฮะ บ้านเราจะใช้กระจกเยอะนิดนึงนะ เป็น บ้านเราก็จะร้อนนิดนึงนะฮะ พอใช้กระจกเยอะ แล้วแถมเป็นไม้อีกนะฮะ ไม่ติดแอร์ด้วย โอเค แล้วตรงนี้ก็ เปลี่ยนฮะ เพื่อความสวยงาม โอเค ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะ ก็ใครที่ชอบก็ลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ สุดท้ายก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างปุ่ม Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนฮะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในการโปรโมทเซิร์ฟครั้งหน้านั่นเองนะฮะสำหรับเซิร์ฟนี้อย่าลืมมาเล่นกันนะ สนุกมาก บอกเลยนะฮะ บาย